นี่บ่อนเปื่อยเมื่อคืนนี่นะ
อันนี้แหละเจ้า
โอ้พี่น้องเอ้ยทางจนเปื่อย
มันถือปลั๊กไฟมันฮอตว่ะ
ปลั๊กไฟจนมุ่นอันนี้เนาะโอ้โหคือลามเป็นอันนี้อันนี้เนาะ
มันเป็นอย่างเลยเนี่ย
เป็นยางบ่
มันเปื่อยมันมันเปื่อยมันมันละลายลงไปมันละลาย มันดำ
ปอ
ไม่ทำนี่บ่เมื่อคืนนี่
นี่จุดเปื่อยวัดเนาะโหดล้อนี่ ตัดภาพตัดกล้องมาพี่น้องเนาะ อ่ามาอยู่มุม อ่าเส้นทางเคลื่อนย้ายทาง อ่าพี่สะใภ้เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ อ่าสิเข้าบ่ายโมงแล้วล่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอยู่บ้านเฮาพี่น้องเนาะเพิ่นก็รอผู้คนที่เพิ่น อ่ามาแต่อื่นแต่ไกลพี่น้องเอ้ยบ้านใกล้เฮือนเคียงเนาะก็ยังมาบ่ทันได้ครบ อ่ามาร่วมกินทานนำกันน่าจะเป็นช่วงประมาณบ่ายโมงครึ่งหรือว่าเกือบสองโมงเนาะสิได้เคลื่อนย้ายพี่น้องเนาะ อ่าเพื่อรอ อ่าผู้คนที่เพิ่นมาแต่ทางไกลพี่น้องเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เปิดภาพเปิดกล้องมาพี่น้องเนาะอยู่นำกันเบิดมือเบิดเว้นมื้อนี้กับพี่น้องเนาะ อ่าเราส่งสการทั้งพี่สะใภ้ นำกันมื้อนี้กับพี่น้องเนาะเอาทั้งพี่น้องทั้ง เอฟ ซี เด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่ามาบ่ฮอดจอดบ่ถึงพี่น้องเนาะ อ่าส่งความอาลัยแสดงความเสียใจครั้งสุดท้ายผ่านช่องของทางพ่อน้องเปลว อ่านำกันเลยพี่น้องเด้อมื้อนี้กันเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราสิบ่เสียงสิพาพี่พาน้องเลาะเข้าไปชนพุ่นแหละพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮือนเราเนี่ยมันอยู่ในโถพี่น้องเนาะอยู่ในโถแล้วเป็นทางแคบ อ่าทางรถนี่เข้าบ่ได้เนาะ อาจจะได้ ดดอันที่โลงศพนี่อาจจะวางอยู่ทางพี่แหละพี่น้องเนาะอาจจะได้โจมมาแต่ แต่เฮือนเราออกมาพี่เลยเนาะประมาณ เกือบอ่าร้อยอ่าเมตรเกือบสองร้อยพี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าเอาเนาะ อ่าบรรยากาศมื้อนี้ก็ถือว่าธรรมดามื้อนี้ก็พี่น้องบ่ถึงกับ อ่าแดดมากเนาะ อ่าแต่ว่ามีลมเย็นๆแน่จักหน่อยมื้อนี้กับพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวชมบรรยากาศเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องช่วง อ่าเที่ยงๆเนาะอันนี้ พอดีบ่เสียงเอารถเข้ามาจอดฝั่งนี้ก่อนพี่น้องเนาะเพื่อสิเดินทางเข้าป่าเพราะว่าสิได้แก่น้ำนี่แหละพี่น้องเนาะ น้ำก็ประมาณยี่สิบแพ็คเพื่อกาเกียมพี่น้อง ไปส่งสการอยู่ป่าว่ามันแดดมันร้อนมันเอ้าแล้ว ต้องการน้ำกินแล้วพี่น้องเนาะ อ่าสิได้แก่น้ำไปน้ำ เนาะน้ำนี่ก็เป็นของทางผู้ใหญ่ใจบุญพี่น้องเนาะเพิ่นฝากร่วมมากินทานน้ำก็สิเอาน้ำจำนวนนี้ไป แจกจ่ายเนาะให้พี่ให้น้อง ที่มาร่วมส่งสการเรานี่แหละพี่น้อง อ่าเนาะอ่ามาจอดห่มนี่แหละพี่น้องอยู่ข้างเฮือนเขาเจ้าเนาะ โอ้โหโอ้ทางน้องน้อยเพิ่น โอ้ดูเนาะสบายดีเด้ออันเจ้าของเฮือนบ่นี่นะ
ลูกไผเพิ่น
เอาจะเป็นลูกไผ่บ่ อ๋อบ่เคยเห็นพี่น้องบ้านเดียวอยู่แต่เจ้าจะมาแต่บ้านใดก็
บ้านโพนม่วง
บ้านโพนม่วง ไปทางไหนเนาะโพนม่วงมันขึ้นกับเมือง
ทาง บ้านดงโพนม่วงแถวทางไปไปทางดงน้อย
จำพรมันบ่
แม่น
โอ้อูบ้านโพนม่วงนี่ไปทางลงลิง แม่นบ่
อ่านั้นม่วงไข่อันนั้น
อันนั้นม่วงไข่โพนม่วงนี่เข้าไปอีกบ่
แม่นสิไปทางซุยพู้น
เข้าไปทางซุยพุ่นเนาะ อ๋อเอามา มาเป็นไผ่มันโคกง่ายเด้นี่เนาะ
โดยมาเป็นไผ
บ่
ปี
เออโดยโดย อันนี้ลูกสาวบ่
โดยลูกสาว
อ๋อจักปีแล้วนี่นะ
สี่ปีสามเดือน
สี่ปีกับสามเดือน
โดย
อืมมีมีลูกคนเดียวบ่เจ้า โอ้ เป็นบ้านโพนม่วง อ่าอันมาเป็นไผ่อยู่พี่ได้จักปีแล้ว
เอาได้ สี่ปีกว่า
เอามาอยู่พี่ในสี่ปีแล้วเนาะ
ทำมาเฮ็ดนานำเพิ่น ปกติก็บ่ได้ค่อยมาอยู่พี้ดอกอยู่นำแม่อยู่ทางพู้นแม่บ่มีไผอยู่นำ
อ๋อ
อยู่แต่นำแม่อยู่กับเราสองคน
อ๋อ
เสียตั้งแต่ยังน้อยพู้น
โดยเอาอยู่พุ่นอันแม่อยู่อยู่กับไผซะ
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวสบายดีไหมตู้
สบายดี
โดยโดยพอดีเอารถมาจอดฝากในเด้อ
เออ
<laughs> โอ้อยู่พุ่นกับแม่อยู่ผู้เดียว
โดยอยู่ผู้เดียว
โอ้เอ้า
ท่าลูกเมือ
ลูกหลานบ่ได้มีบ่ซะ
มีก็ใหญ่เพิ่นก็ไปเบิดแล้ว ไปกรุงเทพกรุงไทยเบิดแล้ว
เออต่างคนต่างแยกเนาะ
อ่าต่างคนต่างแยก
อ๋อ โดยโดยโดย อันแม่ก็เฒ่าแต่บ่ซ้ำบ่กับแม่ย่าเจ้า
เจ็ดสิบปลายแล้ว
โอ้เจ็ดสิบปลายแล้วโอ้เฒ่าแล้วซะเนาะ อายุหลายแล้วเนาะ
อายุหลายแล้วโอ๊ย
เออ
อยู่ผู้เดียว
โดยโดยเป็นเนาะอ่าเป็นจังได๋ข้าวน้ำได้หลายอยู่บ่ปีนี้ ได้จักร้อยแม่โต
ยังไม่ได้แล้ว
ยังบ่ทันสั่น
ยังบ่ทันแล้วบ่ อื
ยังไม่ได้แล้วยังมันปิ่นอยู่
ม รอถ้ารถปั่นเนาะ
เออรอถ่ารถฟันยังบ่แล้ว โอ้ยบ่แล้วง่ายดอกว่ะ
เออเอาเอาเนาะเดี๋ยวก็
อืม
อ่าแล้วเนาะ
อืมหาก็แล้วหากะเกี่ยวว่านชื่อ
ใช่ดอกเนาะ <laughs>
ตัดภูเขาหาก็แล้วว่าน
โดยโดย เนาะ เอาอันนี้แม่ย่ากับลูกไผ่เนาะ
อืม
อันว่า ลูกชายเจ้านั่นคนใดก็อันเอาแล้วนะ ชื่อ
ชื่อคำ
อ๋อบ่คำมันบ่
ชายผู้ใหญ่เออ
อ๋อคำผู้ใหญ่หั่นเนาะ
เออ
อืม โดยโดยโดย เนาะ
โอ๊ย
ฮะพุ่นละเข้าไปเบิ่งงานเพิ่นก่อนเด้อแม่เด้อ
ไปผม
อ่าโดยโดยฝากอันเอารถไว้ห่มนี่ก่อนว่ะ <laughs> อ่ะเนาะไปพุ่นละไป อ่าเบิ่งงานก่อนเนาะเพิ่นย่อข้าวย่อน้ำเด้เด้นี่ กินข้าวกินน้ำนำกันเด้นี่เนาะ อืมอ่ะไปหน่อยเนาะพูดคุยนำกัน อืม ใช้อยู่เนาะอันผ้าผลบ่ตกพี่น้องเอ้ย อ่าถ้าผ้าผลตกนี่ป๊าโตเนาะคือตอนช่วงช่วงสการทั้งประตูนี่ อ่าขี้ตมถอดรองเท้าเกือบฮอดบ่ใส่พี่น้องเอ้ยย่างไปเลยเนาะ อ่า เนาะเอาอันนี้ อาจจะเป็นมุมมองอ่าเพิ่นเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคชะตาพี่น้องเอ้ยเนาะ อาจจะบ่ขอเบิ่งนำพี่น้องเอ้ย อืม อืม โทษเด้อนี่เนาะ เรียบร้อยแล้วข้าวนี่เนาะกินแล้วบ่ข้าวนะ กินแล้วเนาะอ๋อ โดยโดย จะเป็นทางแคบนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ หลายพี่น้องเนาะบ้านบ่เสียงนี่ยาม อ่าเจ็บเป็นหรือว่าอ่ามีงานบ้านเมืองนี่อ่าถือว่าสามัคคีกันได้พี่น้องเนาะเบิ่งแยงกัน นี่ก็อีกโซนหนึงแม่นบ่เลยเนาะมาเบิ่งมาตุ้มมาโฮมกัน ถือว่าหลายพี่น้องเนาะ อ่าเบิ่งแยงกันโอ้เอาๆเนาะขอขอมกขอบใจละลายเนาะขอชื่นชมนำ อืม อันนี้สิเป็นโซนห้องครัว โอ้ถุงข้าวอันนี้เนาะ สบายดีแม่ครัวเด้อแม่ครัวบ่นี่
เจ้า
แม่ครัวบ่
สบายดี
สบายดีเด้อเรียบร้อยแล้วข้าวเนาะ
เรียบร้อยไปแล้ว
อืมโดยโดยเอาเนาะกินอิ่มๆเนาะ แซ่บๆโดยโดย
ที่มีพยาน
<laughs> โอ้กูแหละพี่น้อยเนาะใส่เพชรตังมุงเอาเนาะของครัวกะ <laughs> อ่าพอได้ ส้นห่มส้นแหลดแน่จังน้อย เป็นนี่ได้ตำหงคือหอมแท้นี่แซ่บอยู่บ่ น้ำลายไหลเด้อเนาะ อืม
ของกินเยอะแยะติ
ตำเองกินเองเนาะจังแซ่บเนาะ อ่า พักนะนะในพักดอกผ้าบ่นั่นน่ะคุยใส่กระคักแน่ฮะ
ใบแมงลักใบแมงลัก
พักอีตู้บ่ อืมจับคุยใส่กระคักแน่ฮะมี อ่าแซ่บได้ฮะ อืม อืมจะเป็นหม่องล่างเข้าถ้วยบ่วง เนาะ อ่ากินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะแล้วก็รอบัดนี้เนาะ อ่ารอส่งสการ อืมเนาะขอย่อน้ำเลย อืม ลุกมาทางนี้นี่เนาะ ไปทางใดบัดนี้เนาะ
ปล่อยว่าหนีแล้วยังพอได้ทำได้ค่ะ
เด้อเด้อ
ไปหลบบ่
เนาะ อันนี้แหละพี่น้องเนาะ อ่าสมบัติเราพี่น้องเนาะ อืม เดี๋ยวถามเบิ่งทางอัน นี่ก่อนเนาะ โอ้กาเกียมแล้วนี่ แม่ข่าวเนาะ จะคนได้แม่ข่าวนี่ บทจะคนแม่ข่าว
จะไปเองบ่
สบายดีเด้อ จะคนแม่ข่าวนะ
เจ็ดคนรวมทั้งพระนะสิบเจ็ด
ฮะ อ๋อบ่หน่อยได้ดิเนาะ อืม
สาม
สิบเจ็ด
จัวสี่
โจซี่ โอ้แม่ข่าวลายเนาะ อืมลูกหลานลายพี่น้อยเนาะ เลยเลย ก็เนาะลูกสาวพ้นแล้วนี่ อ่าอยาก ก้าวแต่เมื่อคืนนี่พี่น้อยว่าอยากบวชให้ป้าว่าซั่น
ลูกสาวหล่ะอยากบวชอยู่บ่ได้
อ่าบ่ได้ยังน้อยอยู่เนาะ อืม
โอ้ยพัชนุงเนี่ยอยู่น้ำหนีแล้ว
อืม มาจะบีเด้อไปมาพูดหลุดได้ เออ
ต้องหาผายมามัดแอวไอ้นี่ไปขอผาย
อืม
ยายให้ผายนะ ยะเฮ็ดผายผูกแอวให้แน่
ผ้าผูกแอวบ่อันนี้เลยใช่ แพรบ่ อ๋อ
อืม
เนาะเอาสบายดีอีกรอบนึงเนาะยัง
โอ้ยสบายดี
อ่าท่านได้เคลื่อนพี่น้อยจังน้อยทางย่าเพิ่นขึ้นมาบ่
สักหน่อยพุ่นแหละเพิ่นลงไปบวชแล้วพุ่นแหละ
จังน้อยบ่ อืมอันนี้คือสิพากันลงไปบวชก่อนบ่
แม่น ลงไปบวชพุ่นแหละ
อ๋อ เออเนาะ อืม ไม่ยังนะ
เงิน ของป้ามาเฮ็ดต้นแสนหนึ่ง
อ๋อเงินเพิ่นฝากมาให้ต้นน้ำ
แม่น
อืมหนีบใส่รถได้อันไหน
มีติดมือก็ยากแล้วเนาะ
เออหนีบใส่รถนี่พับเอาก็ได้พับเห็ดเห็ดนาๆให้ยามมันจังมันยังยังมันรุดมันหนา
มันห้อยไปบ่
อ่า หนีบใส่ละลายรถมันยังมาอยู่ อืม ไหนบ่ อืมไล่นะฮะเนาะ คันคันว่า อ่าคันว่านั่นน้ำนี่คันนั้นก็คันว่าย่างเอาผู้เดินรถจอดอยู่เฮือนข้างนอกเด้อให้เขาเจ้าโจมไปเพิ่มอีกก็ได้
นั่งพุ่นเนาะ
แม่นวันงานเช้าเลยคันว่าเอาไปจักสิบก็ได้อย่ามามันบ่พอ คันไผไผบ้านกันก็เจ้าไปไว้ท้ายรถนั่นแหละ
เออบอกเขา
อืม
ไปหาเอาไปใส่
อืม อืม ผูกแขนผูกหยังเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้ว
โอ้ เด้อเด้ออ่ะเดี๋ยวดูดูมาพี่ก่อนก็ได้ขอถามเนี่ย อืมอ่ะเนาะเดี๋ยวให้ทางเพิ่นนั่นก็ได้ เด้อลูกเด้อ อ้าทูเนาะ ลูกหลานพี่น้อยเนาะ อันนี้ของเราบ่นี่กะ
ของเราเนี่ย
เออ
ตอนแรกเกี่ยวสิบ่ให้แล้ว บัดไปมันเห็นอยู่ทางไร่ทางนามันแบบมันต่ำใจนะมันเดียวเห็นแบบ ต้องเก็บไป
อืม เดี๋ยวเด้อ
เบิด
เด้อเด้อ อันเพิ่นห้องอันอิหยังก็อยู่บ้านเฮานะ
กระทุง ห้องกระทุงขายของ
กระทุง
กระทุง
แปลว่าเอาเอาผักเอาหญ้าใส่นี้เนาะ
เลย
เออ
เอาหญ้าใส่
อันนี้เอามาแต่ใส่นี่น่ะอยู่หน้าเราพุ่นบ่อยู่อยู่เถียงนาพุ่นบ่
อยู่นา แม่นอยู่ทางนาพุ่น ว่าจะมาแม่นเฮือนมาถามแม่เพิ่นว่าเอาไปให้มันเด้อเพิ่นน่ะบ่ต้องเก็บไว้ดอกเพิ่น
เออ
ตามแม่ว่า
อืมเป็นของค้าขายแล้วเนาะ
แม่น
อ๋อ
ค้าขายก็ค้าบ่อยากค้าแล้วก็อย่าเพิ่นน่ะ
แม่นนั่นแหละ
เพื่อไปเฮ็ดค้าขาย
อืม กันสิเว้าก็แบบ เก่าพอสมควรนี่เนาะประมาณจักปี
ก็หลายปีแต่เด้อห้าปีหกปีแล้วนี่
อันนี้ได้
แม่น ปีนี้
อ๋อ
แต่ บ่ได้ใช้นี่มันขาดเลย ฟังไปแล้ว
ถือว่าเก่าเติบไปเลยนี่สีสันกันเนาะ เนาะพี่น้องเอ้ยเอา นั่นแหละ
คุ้มอยู่แล้วชื่อแสนกีบ
อันนี้ได้ซื้อแสนกีบ
ชื่อแสนกีบ
ซื้อแสนกีบนี่เท่าไรปีได้ยังขนาดก็ยังค้าขายได้เด้นี่เนาะ
ยังพอได้อยู่
นี่พี่น้องเอ้ยยังเน้นนาอยู่เด้นี่ เป็นไส้อันเล็กนี่อย่างดีเลยเนาะ
เอาเล็กไทย
เออ โนโน อ่ามีเมคานน้ำเนาะ อันตัวนี้ได้ใส่มันยังนี่นะ
นี่มันเป็นร้าน
ฮะ
เป็นขายนี่
ลาบ่ ใช่
ไม่เอาไปให้หรอกตัวนี้
ฮะ
ปะอยู่เฮือนตัวนี้
เอาบ่ได้ไปให้เราบ่
แม่เพิ่นเราบ่ให้ไปบ่ให้ทุกข์ให้ยากปานใดเพิ่นน่ะบ่ต้องให้เราใช้ดอก
อ๋อคนมาไปยังได้เฮ็ดเวียกอยู่เนาะ
แม่นไปได้เฮ็ดเวียกอยู่
โอ้เอ้าสั่งว่าแท้นี่
เอาฟังเบิ่งฟังตามมันจะว่านั่นก็แม่เพิ่นว่าบ่ให้
<laughs> เออ
ไปช่างเราอ่ะ ไปซื้อเอาโลดเพิ่นน่ะเงินคำก็ให้หลายอยู่เพิ่นน่ะ
อ๋อ แต่ว่า ถ้าเขาว่าถึงนี่ก็ เขาเอาเผาไปมันก็บ่มีประโยชน์หยังเนาะ
แม่น
มันสิว่ากันเอาไว้เป็นที่อนุรักษ์เอาไว้เบิ่งไว้แยงก็ดีเด้
แขนไว้
นี่
มันเบิ่งนะ
หาเบิ่งได้ยากได้นี่เนาะ
ยาก
แทบจะบ่มีได้นี่
มันจะเบิดแล้ว
อ่า อืมอันนี้จังว่ากันตัวนี้เนาะ แต่ตัวนี้เนี่ยเอาไปให้เราเนาะ
เอาไปให้เรา
เออ เดี๋ยวๆนี่แหละพี่น้อยนะเพิ่นนั่งแล้วเพิ่นสิปั้นเนาะปั้นแอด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 ได้เสียงเนาะ
แม่น
ปั้นฝ่าย <laughs> เออเลยก็ก็มีแค่นี้ได้อันอันของเราเนาะเหมือนบ่
นี่แหละ
อืม
นี่แหละ อย่างอื่นก็บ่หลายแล้วมีแต่ เสือแพร่ไปซั่นแหละเราเฮ็ด พวกตำแพพวกหยังหลาย
อืม
แล้วพวกผ้าเราเฮ็ดเฮ็ดเป็น
โดยโดย เนาะ หาเบิ่งได้ยากเลยนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ยาก
อ่าๆเอาซะเนาะเดี๋ยวจังว่ากันช่วงเคลื่อนย้ายเดี๋ยวจัง ไปให้เราเนาะตัวนี้ไงอันนี้ตุกน้ำมันบ่
พวกน้ำมัน มันเหลือซื้อมา
อืม
แต่ลำนาพุ่นน่ะมันเหลือตุกหนึ่ง
อื
สิไปแบ่งใส่
ม
รถไถเขาไปหาไม้หาลำนะ หาฟืน
อืมอืมอืม
ยังหลายอยู่
โดย
สิแก้ข้าวนะ
เนาะเอาซะเนาะมาเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะเครื่องของที่เราเคย อ่าหาบค้าขายเนาะ อ่าไปซะเข้าไปในพุ่นก่อนก็ได้ <laughs>
เคยบาดมือไหนมือรับบ่
แล้วแล้วเนาะแม่ขาว อืม อืม ลงบวชแล้วบัดนี้เนาะ อ่า อืม ผู้นั้นได้ใช่บ่ได้บวชจัวน้อยบ่
ตอนนี้
ฮะ
มีเวลาบวชเพิ่นแข่งรถ
แข่งรถบ่
ตามเดี๋ยวมาตาม สวัสดีพ่อใหญ่ก่อน
แล้วแหละแข่งรถเลย
นี่แหละ
อืมเนาะ
แต่สิจกช่วงก็ยังบ่ติง
<laughs>
พออยู่นำนี่แหละพอได้ให้
แม่นนั่นแหละ
พ่อแม่เลี้ยง
แต่เพิ่นเล่นอันนี้เนาะพอได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
การงาน
โดยโดยเอาเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยเบิ่ง อืม
ไปได้เนาะ นี่ก็เทีย แบ่งแล้วแม่ขันห่างให้เราน่ะ
อืม
อ้าว
เอาเอาต้นใหม่เด้อบ่ได้เอาได้ตัวเก่า
อันนี้บ่อนเปื่อยเมื่อคืนนี่นะ
อันนี้แหละจะนี่แหละ
โอ้พี่น้องเอ้ยทางจนเปื่อย
มันถือปลั๊กไฟอีกมันฮอตว่ะ
ปลั๊กไฟจนมุ่นอันนี้เนาะโอ้โห โอ้โหนึกว่าธรรมดาดินี่เนาะ
แต่กันนอนอยู่นี่นี่นอนเทิงอยู่ในใกล้ๆเลย
อืม ใช่นอนอยู่ใช่
นอน นี่นอนอีกนี่แหละคืนนี่
นอนอิงนอนอิงนอนอิงอยู่นี้เนาะ
นอนทางนั่ง แต่นอนทางนั่งเลยก็ มานอนเบิ่งนั่นแหละเอาผ้าสูบทูบเทียนแหละ มันเผลอหลับไป
เปิดรับไปแล้วเฮาเมื่อยเลยเนาะ
เอาเมื่อยเนี่ยคอยหลายมื้อหลายวันเลย
อ่า
ตอดหัว โอ้ คนมันก็นอนเบิดเลยแต่หลายคนหมู่นอนเต็มเบิดแต่น่ะ
แม่น
มุ้ยไปหัวเมื่อ <laughs> ก็หมดไฟ
โอ
ลุกมาบัด้
เนาะ อ่ามันมันคือลามเป็นอันนี้อันนี้เนาะ
มันเป็นอย่างเลยเนี่ย
เป็นยางบ่
มันเปื่อยมันมันเปื่อยมันมันละลายลงไปมันลายมันมันดำมันใหม่มันเลย
ปอ
ใช้ไม่ไม่ถังนี่บ่เมื่อคืนนี่
แม่นแม่ตัวนี้แหละ
นี่จุด เปื่อยวัดเนาะโหดล้อนี่
พอได้นี่เลย
อันกระลาดอันห้องอันนี้เราจุดใหม่วัดวะ
เนี่ย
<laughs> เกินปลั๊กไฟเนี่ยหนักจนจนเปื่อยเนาะ
ปลั๊กไฟนี่เป่าอ่ะนี่ เป่าแล้วมันพุ่งไปใช้
จนใหม่เบิดเนาะ
ดีแล้วว่า
อ๋อกันดีแต่ว่าไฟบ่สดเนาะ
ไฟบ่ช็อต
นี่ก็ใบเพิ่นเนาะบอกบอกไป
ไฟเลยบอกบุกคนเดียว
เดี๋ยวไฟบ่เนาะ
มันไฟ
อืม
เราเอานี่เนี่ยพอได้อันตลาดเนี่ย มุดก่อนพอได้มันมอด
ได้คนอยู่แต่บ่เห็นเนาะ
หลายอยู่
นอนเด้ต่างคนต่างเมื่อยรถ
ก็ผู้เดียวกันว่านั่งที่นี่เนาะเบิ่งห้าเบิ่ง
นั่งอยู่นี้บ่
เอาอยู่ที่แหละ เผลอรับ
อืม
ก็ว่านั่งที่นี่
ไปมาซองแก้วเห็นแก้วนั่ง
ว่าถ้าถูกทูบนะ
<laughs> บวกกับเมื่อยแน่นอนนอนบ่ได้นอนเต็มที่แน่ <laughs> โอ้ยดีแต่ว่าบ่นั่นเนาะ อันนี้เราจนมุนเบิดอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม เอาเนาะแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะดีแต่ว่าผ่านพ้นไปด้วยดี
ครับคือว่าแล้วเราก็สิสะดุ้งของหมู่ตื่นแท้เนาะ
เนาะ
น่ามีคนคือมาเป่าหู
กับเพิ่นได้เพิ่นเป่าหู
เออ
ได้สิปลุกนี่แหละปลุกผู้ใดก็มาเป่าเอา
ทาง ทางมันผู้เมียนี่มาปลุกเนาะ
เออเป่าหูเอาว่าซั่นได้ยินคือมีคนมาเป่า
แบบว่าเราเรานอนอยู่นี้พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ นอนอยู่นี่แหละเพอลึบไปแหละไพ่ตัวนี้ใหม่ตรงนี้ อ่า อ่า
รับ
แบบว่าเพอรับเสื้อบเนาะ
ได้ก็นั่งตีกันแหละ
อ่า แล้วมานี่ใหม่แล้วคล้ายๆว่ามีแนวมามาต้องหูต้องหยังเนาะบุ๊บมาเบิ่งทางนี้มันใหม่
อืม
โอ้เรายังเบิ่งอยู่เลยนี่เนาะ เป็นหนังผู้แห้งแล้วนี่ เนาะเอาเดี๋ยวเนาะก็ให้ทางอ้ายเพิ่นรับทางพี่น้องมา ยังมาเรื่อยๆอยู่เนาะ บ้านเฮานี่ลายเลยพี่น้องเนาะ ถือว่าเบิ่งแยงนำกัน อ่า ข้าวสารบ่นี่นะ อันอันเพิ่นมากินทานนำอันนี้เนาะปอสี่ศอบ แต่เป็นข้าวเปลือกเฮานี่ประมาณอยู่สิบศอบพุ่นได้นี่
สองสี่หกแปดแปดสอง
แปดเจ็ดแปดศอบเนาะ ข้าวไหม้นี่เนาะ อืม
ก่อน
เนาะเอานั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็จะเป็นข้าวนี่แหละเอาไว้เฮ็ดบุญรับเราเนาะ อืมเอาข้าวนี่แหละไว้เฮ็ดบุญพี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดบุญนำแล้วเอาไว้เฮ็ดบุญต่อหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำน้ำกันต่ออีกเนาะ อ่า เดี๋ยวเอามาละพี่น้องเนาะมีแต่ว่าก็ อ่าพูดคุยนำกันเนาะเรื่องราวอ่าอัปเดตให้พี่ให้น้องติดตามเบิ่งนำกัน อ่าดีแต่ว่าบ่เกิด อ่าอุทกภัยเกี่ยวกับอ่าอันนี้พี่น้องเนาะ ท่านน่ะพอแห้งพี่น้องเนาะมาเบิ่งจุดเหตุการณ์โอ้ยบ่น่าคิดเลยพี่น้องเอ้ยใหม่เนาะปลั๊กไฟจุดมุ่นเบิดเลย อ่าเนาะ ไปซะเนาะทางพ่อน้องเปลวก็สิได้อ่าลาพี่ลาน้องเนาะเดี๋ยวติดตามเบิ่งนำกันอีกเวลาอ่าเคลื่อนย้ายเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะประมาณอ่าช่วงบ่ายโมงครึ่งเกือบสองโมงพุ่นแหละพี่น้องเนาะเพื่อพี่น้องเพิ่นมาแต่ทางอื่นทางไกล เนาะอ่ะขอมกขอบใจขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเลยพี่น้องเด้อเนาะอยู่ดีมีแฮงนำด้วยพุทธสุขุสุคนเนาะไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าคลิปนี้สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ